เราทำ packaging บรรจุภัณฑ์เราให้ความสำคัญกับเทคโนโลยี Innovation Innovation เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของพนักงาน เริ่มจากผู้บริหารมีนโยบายที่พนักงานทำงานและมีความสุข มีกิจกรรมร่วมกัน สามารถต่อยอดพัฒนาตัวเอง พัฒนาบริษัท แล้วก็พัฒนาท้องถิ่นได้
ตลาดนัดปันน้ำใจ หนึ่งได้ของ สองได้บุญ เราให้พนักงานนำสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว แต่ว่ายังมีสภาพที่ดีมาบริจาค โดยที่บริษัทจะมาเปิดตลาดจำหน่ายในราคาที่ถูก เงินทุกบาททุกสตางค์ตรงนี้เราก็จะนำไปใช้ในส่วนของสาธารณประโยชน์ ออมบุญปันสุข ให้พนักงานนั้นได้สะสมสมาธิสติ เราทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร เราก็ต้องมีสติทุกครั้ง เพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ผู้บริหารเองนั้นก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความกตัญญู การรักถิ่นฐานบ้านเกิด ให้พนักงานนั้นได้ส่งเรื่องราวที่อยากจะกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองนั้น แล้วบริษัทก็จะมีการคัดเลือก โดยเราก็จะจัดไปทุกๆปีเพื่อให้เกิดความยั่งยืน
รู้สึกดีใจแล้วก็คำว่าบุคคลต้นแบบอะค่ะมีคุณค่ามากคือเราได้ไปตอบแทนพัฒนาบ้านเกิดของเราเราเห็นรอยยิ้มความสามัคคีแล้วก็เป็นรอยยิ้มที่แบบ หายเหนื่อยอะค่ะ
การที่เขามีความสุขในการทำงานทำให้ผลผลิตในการทำงานนะครับก็จะดีขึ้นด้วย เพราะว่า inner ครับภายในของพนักงานเราเองมีความสุขครับ ต้องเกิดจากความร่วมมือร่วมใจ ซึ่งอยากจะขับดันให้องค์กรนี้เป็นองค์กรที่ดีมีคุณธรรมทำจากใจต้องร่วมกันครับ แล้วก็ทำอย่างยั่งยืน